หากินก่อนมันหล่นเนาะแม่เนาะ
มา หามาโลด
ท้องไผท้องบ่ต้อง
ไปท่าแม่มันด้วยหยังท้องไผท้องมันด้วย
เออ มันสวยแล้วอะ
มันสวยเพราะหิวแล้วมันก็หิวเด้โมหิวก็ได้สิไปท่ากันอยู่มันสิไหวหรือ
เอาละ ว่าถามมันดอกไปหาไปเดี๋ยวนี้ล่ะ จะล้างมือปะล่ะแม่
ล้างแล้ว
บ่ต้องถามมันดอก ไปเปิดกล้องไว้ได้น่ะนะ เอาไทยแมงวันน้ำเด้อหนึ่งปลาจ้ะพี่น้องหนึ่งปลา หนึ่งปลาไล่แมงวันเลยพ่อ หนึ่งปลา หนึ่งปลาใส่เห็ดใส่หยางหลายอย่างคุณ คุณ ผัก อัน อันนี้กินใส่กลางใส่หยางเด้อ อันนี้พุ่นป่นแมงดา นี่ป่นแมงดา กินกินเลยก็ต้องผ่ามัน ถ้ามันไปแก่ใดมันไปแก่ใดอยู่เอ้า กินโลด มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน กินเอาข้าวเหนียวเนี่ยเนาะเอา มา
มาเด้อลูกหลาน
อืมมากินน้ำกันจ้ะ
กินข้าวนำกัน
หนึ่งพักหนึ่งปลาอาหารบ้านเฮาคือเก่านั่นแหละจ้ะพี่น้องเนี่ย อันเอากินอันนี้เป็นปลาคอกับปลาอัน ปลาคอกับปลาอันนี้เอาขยับไปใกล้ๆเจ้ากันนี่ป่นป่นแมงดา เนี่ยขยานบ่เผ็ดขอแก้วมาขยานบ่เผ็ดขอแก้วมาจำกินอืมกิน เดี๋ยวเขาไปเอาถ้วยข่อยก็ เป็นยังไง มันบอกเจ้าจะบอกวันไปใส่
ไปบ้านเขาอีน้อย
เจ้าโคตรกิน กินก้อนมันโหลดว่าถามแปดโมงเสียงโรงเรียนขึ้นไวๆแล้ว ไปเอากบย้ายละตีไปเอากบมาจ้ะพี่น้องสวัสดีจะไม่กินข้าวน้ำตุกข่อย ไม่กินข้าวน้ำตุกข่อยนั่นนั่น อันเห็นบ่ ข่อยก็แย่งลงให้เพิ่นเห็นอันนี้ อืมกิน
ผัก
ผักเปื่อยดีดีดอก มาจ้ะมามากินข้าวน้ำกัน ปน ขอบคุณหลายๆ
แปดสิบเจ็ดบาทค่ะ
อืม เอาเพิ่นมาเก็บค่าน้ำพอดี
แปดสิบเจ็ดบาท ไปกินข้าวหรือยัง
เอา
หนึ่งปลามาจ้ะ
ยัง
โอ้ยยืมกระโปรงน้ำไปใส่นะซน
อืม